ก่อนที่จะเข้าวิหารโยม อันนี้เป็นเรือนไทยไม้สักทองอย่างสวยงาม ที่ทางครอบครัวบรรทุกุลถวายวัด แล้วก็จะทำเป็นเรือนไทย ที่ให้ ญาติโยมได้มานั่งสมาธิกัน นั่งกรรมฐานกันเป็นเรือนไทยที่ปฏิบัติธรรมแบบเรียลไทม์24 ชั่วโมง เนี่ยก็จะเกิดขึ้นหลังจากที่เขื่อนเสร็จแล้ว เนี่ยแล้วพอเข้าไปในวิหารโยมก็จะเห็นสิ่ง ก่อนที่จะเข้าวิหารองค์นี้คือเป็นพระพุทธรูปหินหยกศิลปะมอญ เป็นหินหยกแกะสลักอย่างสวยงามเป็น เขาเรียกอะไร เขาเรียกว่าศิลปะทางชาติพันธุ์ของชาวมอญอยู่ เนี่ย จะมีช่างฝีไม้ลายมือของเขาเนี่ยในการสร้างพระพุทธรูปเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันอยู่ องค์นี้ก็ เจ้าภาพคือท่านพลโทธนภัทรศรีกุลชัยพัฒน์พร้อมด้วยบุตรธิดา สร้างอุทิศให้กับ ท่านภรรยาที่เสียไป เชิญข้างในอยู่ วิหารแห่งนี้เป็นหนึ่งเดียวในโลก เพราะพระสมเด็จเกศทะลุซุ้มองค์นี้ หล่อด้วยทองเหลืองหนัก7 ตัน โดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ วัดระฆังถึง2 องค์ด้วยกัน แล้วก็หลวงพ่อวัดระฆังองค์ปัจจุบันด้วยแล้วก็ผู้ช่วยเจ้าอาวาสด้วย ก็สร้างขึ้นเพื่อให้เป็นที่ให้ญาติโยมสาธุชนในละแวกนี้ได้มา สวดพระคาถาชินบัญชรกัน เป็นที่ปฏิบัติธรรมเป็นที่อบรมนักเรียนเป็นที่จัดกิจกรรมต่างๆ ก็เลยปัจจุบันก็เลยเห็นว่าเมื่อก่อนมันมีความร้อน อย่างร้อนก็เลยติดแอร์ให้4 ตัว ให้ใครมาปฏิบัติแล้วเกิด บรรยากาศที่สัปปายะฟังธรรมได้ง่าย เนี่ยโยม เนี่ย อันนี้คือ วัตถุมงคลที่ทางวัดกำลังจัดสร้าง เพื่อที่จะ นำปัจจัยไป สร้างอาคารปฏิบัติธรรม หลังใหญ่เนี่ยหลังนี้โยม 7 ชั้น เหรียญทุกเหรียญเนี่ย เอาทองที่เหลือจากหล่อพระประธาน เนี่ย ทุกเหรียญจะออกแบบสวยงามมากทั้งหมด9 เหรียญด้วยกัน โดยเฉพาะเนื้อทองเหลืองเนี่ยนำมาจากทองเหลืองที่เหลือจากเททองหล่อพระประธานเรียกว่าทองเหลือง ทองที่เหลือกินเหลือใช้ นำมาตี เป็นแผ่น แล้วมาปั๊มเป็นเหรียญ แล้วเหรียญนี้ก็จะมีเลขกำกับมีโค้ด เป็นสร้างเหรียญที่มาตรฐานรุ่นหนึ่งของประเทศไทย แล้วในราคาที่ ญาติโยมสาธุชนทำบุญกันได้ง่าย เนี่ย ชุดหนึ่ง9 องค์เนี่ยทำบุญแค่500 บาทเดียว ไว้เป็นของขวัญได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกได้ ก็ลุ้นเหรียญ ก็คือลัง100องค์เนี่ยนะ ปกติก็จะ10,000เหรียญละ100 10,000ทางวัดก็ให้คนทำบุญแค่ 5,000 บาท ปัจจัยก็นำไปสร้างอาคารปฏิบัติธรรม เนี่ย เหรียญ ลัง100เหรียญเนี่ยมีอะไรบ้าง เจ้าวาดก็ตอบไม่ได้ว่ามีอะไรบ้าง จะเพ้นสียังไงนะ จะตีเลขโค้ดเลขอะไรเจ้าวาดยังไม่รู้เลย เป็นเหรียญลุ้นเหรียญลุ้นพิมพ์ลุ้นสี เนี่ย3ลุ้นด้วยกันก็ แค่ทำบุญแค่ 5,000 บาทเป็นพระป่ากองเล็กกองน้อยก็ว่ากันไป เนี่ยขณะนี้ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่อิ่ม วัดทุ่งทางวัดทุ่งนาใหม่อายุ106 ปีท่านเมตตาเจิมพิมพ์ให้เป็นปฐมฤกษ์โยม เนี่ยพระพุทธรูปนี้ก็เช่นกันโยมเนี่ย เป็นพระที่ทางวัดสร้างขึ้นเอง เนี่ยเป็นพิมพ์เชียงแสนลังกาวง และทองที่มาหล่อเป็นองค์เล็กองค์น้อยเนี่ยองค์5 นิ้ว3 นิ้ว9 นิ้ว16 นิ้วเนี่ย เช่นเดียวกันก็คือเอาทองที่เหลือจากหล่อพระประธานเอามาหล่อเป็นพระ บูชาองค์เล็ก เอาไว้เป็นพระบูชาว่าเป็นสิริเป็นมงคล อยู่ไปมานับร้อยนับพันปี นี่คือผลงานของทางวัดอัมพุวราราม อย่างที่โยมเห็นเนี่ยก็เหมือนกันวัดจะมีกิจกรรมตลอดทั้งปี และปีนี้เนี่ย วันที่ 21 กรกฎาคมเนี่ยจะเริ่มจุดเทียนชัย ปลูกเสก1 พรรษา เนี่ยเพราะงั้นวันทุกวันอาทิตย์ เทศกาลเข้าพรรษาปีนี้เชิญมาร่วมพิธีกันได้ช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ทั้งหมด 13 อาทิตย์ด้วยกัน เนี่ยก็เป็นงานบุญของทางวัดอัมพุวรารามจัดขึ้นเพื่อให้เกิดประโยชน์กับชุมชน ประชาชน ให้สถานที่แห่งนี้เป็นที่สร้างบุคลากร เป็นที่ปฏิบัติธรรมเจริญพุทธมนต์เจริญธรรมจักร เนี่ย อบรมนักเรียน แล้วก็ประเพณีต่างๆก็จะได้จะเกิดขึ้นในวัดแห่งนี้ต่อไปในอนาคต ก็ขอให้ญาติโยมมาช่วยกัน คนละไม้ละมือ เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่าง
ผมเห็น ตาลปัตรมันมี หลายแบบที่ตรงนู้นจะมีแบบ
คือตาลปัตรเนี่ยนะโยมมันเป็นสัญลักษณ์ระหว่าง สถาบันกษัตริย์กับพระสงฆ์ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ท่าน กำลังแบ่งกระทรวงทบวงกรมตั้งกระทรวงมหาดไทยขึ้นมา มีผู้ว่าการจังหวัดมีนายอำเภอมีกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทางคณะสงฆ์ก็ตั้งคณะสงฆ์ขึ้นมาเป็นสังฆมนตรี ก็มีเจ้าคณะ ใหญ่ หนเหนือหนกลางหนใต้เจ้าคณะภาค แล้วก็มีเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลเจ้าอาวาสแล้วก็ให้เจ้าอาวาสทุกวัดทั่วประเทศเนี่ย ได้ทำการใช้ศาลาการประเรียนเปิดเป็นโรงเรียนสอนหนังสือให้กับลูกหลานคนไทย จุดเริ่มต้นของการ นี้ พระไม่ใช่เป็นข้าราชการ ไม่ได้กินเงินเดือนเบี้ยหวัดเหมือน ฆราวาส พระทำงานแบบพระแต่ทำงานร่วมกับพระเจ้าแผ่นดิน พระเจ้าแผ่นดินไม่รู้จะเอาอะไรให้ก็เลยเอาพัดยศถวาย สังเกตดูพัดยศจะมีข้างหน้าข้างหลังจะเหมือนกัน นะให้เป็นพระครูมาจากไหนก็ มาจากพระเจ้าวาดเป็นทั้งพระเป็นทั้งครูสอน <laughs> โยมก็เกิดการตั้งพัดยศขึ้นมาถึงปัจจุบันโยม เนี่ยพระครูมาจากการพระสอนหนังสือให้กับลูกหลานที่เป็นผู้หญิงสมัยก่อนเด็กผู้ชายก็จะมาบวชพระบวชเรียนหนังสือกันได้ ในสมัยอยุธยาอย่างเงี้ย นี่คือการย่างก้าวของพระพุทธศาสนาเป็นสัญลักษณ์ที่ยังใช้อยู่ทุกวันนี้อย่างใบลานนั่นก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระที่บวชใหม่เข้ามาก็จะใช้ใบลานเป็นพระเป็นตลปัตร ในการถือออกจากโบสถ์ <laughs> เนี่ยมันก็เป็นทั้งเอาของโบราณมาใช้เอาของเก่ามาใช้แล้วก็เป็นกลายเป็นพุทธศิลป์ไป เนี่ย ตาลปัตรเก่าๆนี่ก็คือหมายถึงสัญลักษณ์ของครูบาอาจารย์อดีตเจ้าอาวาสเป็นเจ้าอาวาสชั้นตรีชั้นโทชั้นเอกเจ้าคณะตำบลตรีโทเอกอำเภอตรีโทเอกอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเขาจะมีชั้นของพระ เนี่ยมีการระดับการปกครองของพระเพราะฉะนั้นการอยู่ในสังคมไทยเราก็ต้องเรียนรู้เรื่องพวกนี้ไปด้วยให้รู้ว่าเรามีประเพณีมีวัฒนธรรมที่ดีเราต้องรักษากัน ช่วยกันดูแลรักษาช่วยกันเผยแผ่ช่วยกันขยายบุญนี้ออกไป เนี่ยก็เลยอยากให้ทุกคนสาธุชนได้มา ร่วมมาสัมผัสมาชื่นชมแล้วก็มาอนุโมทนากัน ใช้วันเวลาของเราที่มีอยู่ให้ดีที่สุด ชีวิตของพวกเราทุกคน อยู่ไม่นาน แต่ผลงานที่ทำไว้มันจะเป็นตำนานตลอดไปอยู่